ครับขั้นตอนการสมัครของ StrikePro นะครับผม อันดับแรกนะครับผมก็หลังจากที่เรากดลิงก์สมัครเข้ามานะครับ ก็เจอหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ กดตรงนี้นะครับ ด้านบนขวามือที่เป็น ดี เอ็น นะครับ ให้กดมาเป็น ที เอช นะครับผมนะฮะ อ่า เขาระบบจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้นะครับ ตรงนี้นะอ่า จากนั้นนะครับก็ให้ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงไปได้เลยนะครับ ตัวอย่างผมก็ใส่ชื่อนามสกุลจริงผมไปนะครับผม ครับแล้วก็ใส่อีเมลไปนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ใส่เป็น บวกหกหกก็ได้นะครับ หรือว่าเราค้นหา นะครับค้นหา เลื่อนลงไปข้างล่างครับ ของเราจะเป็นบวกหกหกนะไทยแลนด์นะครับ เลื่อนไปข้างล่างสุดเลยนะฮะเกือบล่างสุดเลยตรงนี้นะครับ กดมาป้าบ แล้วก็ใส่เบอร์โทรไปได้เลยครับผม ครับประเทศครับก็ใส่ไปได้เลยครับ เลื่อนมานะครับ เลื่อนไปเลยนะครับ เลื่อนไปนะครับ ใส่ประเทศไทยไปนะครับ ใส่ประเทศไทย T H A I Thailand อ่านะครับ ตรงนี้นะครับ จังหวัดก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมอยู่นนทบุรีนะครับ ใครอยู่กรุงเทพก็ใส่แบงคอกไปนะครับ รหัสผ่านตั้งเลยนะครับ รหัสผ่านเนี่ยครับก็มีเงื่อนไขที่ว่าต้องมีอย่างน้อยนะครับหกตัวอักษรในหกตัวเนี้ยนะครับ ต้องมีตัวเล็กอย่างน้อยหนึ่งตัว แล้วก็ตัวใหญ่อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับนะฮะแล้วก็ สัญลักษณ์อื่นที่ไม่ใช่ตัวอักษรหนึ่งตัว เช่น at sign พวกนี้ครับผมพวกอักขระนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวอักษรนี่ at sign นะครับ สามารถที่จะใส่ไปได้นะครับ ลองตั้งดูนะครับ จะเกินหกตัวได้นะครับ แต่อย่างน้อยหกตัวอักษรนะครับนะจากนั้นมาปั๊บเราก็ กดตรงนี้นะครับ ฉันเห็นด้วยกับข้อตกลงใช้บริการนะครับผมนะฮะหลังจากที่เรากรอกข้อมูลครบแล้วนะครับ ก็ดำเนินการต่อครับ อ่าทีนี้มันก็ส่งมาให้เราไป activate นะครับ จากอีเมลนะครับนะเดี๋ยวเขาส่งโค้ดไปหาเรานะ ให้เรากลับไปเช็คที่อีเมลนะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเช็คอีเมลของผมเหมือนกัน นะครับ อ่าตอนนี้สมัครไปด้วยกันนะอ่า ด้วยกัน เดี๋ยวผม เช็คอีเมลนึงนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราไปด้วยกัน นะครับ อ่ะตอนนี้ผมได้รหัสพินมาแล้วนะครับ พินก็จะเป็นรหัสทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ อ่ะ โอเค ของผมสมัครเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ผมเคยสมัครแล้วมันก็เลยถามว่าคุณเคยสมัครแล้วใช่ไหมนะครับ ผมก็บอกว่าใช่ครับ โอเค ทีนี้เราก็ ล็อกอินนะครับล็อกอินนะครับ ด้วยอีเมลและรหัสผ่านที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็ล็อกอินได้เลยนะนะครับ โอเค โอเค อ่ะทีนี้ ผมก็เข้ามาในระบบแล้วนะครับ หลังจากตรงนี้นะครับกดยินยอมไปก่อนนะครับ มันจะมี ในมือถือหรือว่าใน พี ซี ก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีขึ้นมาว่า go to new interface ให้ทุกคนเปลี่ยน เปลี่ยนระบบไปที่ go to new interface นะครับ มันใช้งานง่ายกว่านะครับกดเข้าไปนะครับ กดปิดตรงนี้ไปครับที่ข้อความขึ้นมานะครับ นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับ ไปที่ ตัวนี้นะครับทางซ้ายมือนะทางซ้ายมือนะครับ นะครับ ทางซ้ายมือ นะครับก็จะมีเมนูต่างๆในแดชบอร์ดยอดคงเหลือแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ไฟว์ นะครับผมนะฮะตอนนี้ที่มันขึ้นมาตัวนี้ครับมันจะเป็น ยอดคงเหลือเป็นศูนย์ ยู เอส ดี ใช่ไหมครับคือเรายังไม่ได้เติมเงินเข้าไปตรงนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์นะครับเป็นกระเป๋าตังค์ อันดับแรกคือให้เรามายืนยันตัวตนก่อนนะครับก็คือมาทางขวามือเนาะนะครับก็จะเป็นชื่อนามสกุล จริงของเรานะครับก็จะเป็นชื่อย่อนะครับขึ้นต้นด้วยชื่อและลงท้ายนามสกุลจะเป็นตัวย่อให้นะครับกดตรงนี้ปั๊บนะครับก็จะเป็นเรื่องของการยืนยันนะครับการยืนยันนะครับ นะครับกดปิดไปเลยก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับผมเราก็ต้องอัปเกรดนะครับเป็น เลเวลหนึ่งก่อนนะครับผมก็จะใช้ในเรื่องของตัวบัตรประชาชนนะครับนะเราก็ ใส่ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ แนบไฟล์ไปนะครับก็คือถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับกดแนบไฟล์นะครับแล้วก็สามารถที่ที่จะเอาบัตรประชาชนเนี่ยครับกด แนบไปได้เลยนะครับกดแนบไปได้เลยนะครับหลังจากที่กดแนบไปปั๊บเนี่ยพิจารณาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพอ พอเราเนี่ยสามารถที่จะ ทำธุรกรรมไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็น ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นยืนยันระดับหนึ่งทับสองครับหนึ่งทับสองก็โอเคแล้วครับ ผมสามารถใช้งานได้นะครับผมนะครับนะ จากนั้นนะครับจากนั้นนะครับให้หลังจากที่เราเนี่ยสามารถที่จะ นั่นได้แล้วครับแบบว่ายืนยันถูกต้องเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะสร้างบัญชีใหม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับนะฮะ ก็เวลาเปิด Account นะครับ เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้นะ มาที่ตัวแพลตฟอร์มนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ แล้วก็กดที่ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับนะ แล้วก็กดคำว่าสร้างบัญชีใหม่ครับ ให้เราเลือกบัญชีจริงนะครับ เราสามารถที่บัญชี demo ก็ได้นะ ตรงนี้คือบัญชี demo ครับ บางคนอาจจะแบบว่าอยาก test demo ก่อนนะครับ ก็ใช้ demo ได้ บางคนอยาก test บัญชีจริงก็บัญชีจริงครับ แล้วก็เลือกตัว เอ็ม ที ไฟว์ Standard นะตัวนะครับนะ แล้วก็ leverage นะครับ ให้ปรับเป็น หนึ่งต่อห้าร้อย นะครับ ก็คือเลือกเป็น ห้าร้อย นะครับนะ แล้วก็กดเพิ่มบัญชีใหม่นะครับ นะ นะ ตอนนี้ยังกดเพิ่มเอ่อเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้กดไปปั๊บเนี่ยบัญชีก็จะมาเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้บัญชีจะมาแล้วนะครับ บัญชีจะมาแล้วนะครับ นะ ตอนนี้เรากดเบิ้ลไปมันก็เลยมาสองอันเลย เมื่อกี้ผมกดเบิ้ลไปครับ ก็เลยมาสองอันนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เรา สามารถที่จะมาเปลี่ยน password นะครับ เปลี่ยน password ได้ เพราะว่าระบบเขาตั้ง password ให้อัตโนมัติใช่ไหมครับ ซึ่งการเข้าการเข้ามันจะยากครับนะ เดี๋ยวเราจะจำไม่ได้ด้วยนะครับ ให้เรา มากดที่เครื่องหมายดอลลาร์ตรงนี้นะครับนะรูปดอลลาร์ตรงนี้นะนะครับ ของบัญชีบัญชีหนึ่งที่เราสร้างไว้นะครับ สมมติว่าเราจะเปลี่ยนบัญชีนี้นะครับสามหกสามหกสองนะ เราก็กด เข้าไปนะครับนะแล้วเราก็กดคำว่า setting ตรงนี้นะอ่านะครับ แล้วรหัสผ่านเนี่ยให้เรากดเปลี่ยนตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ เขาก็จะเรียกมาว่าจะเปลี่ยนแบบไหนชุดเดียวหรือว่าการลงทุน แต่เราอ่ะเราต้องใช้ในการเทรด เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อ่านอย่างเดียวเราเลือกข้างบนนะครับ ก็คือชุดเดียวนะ เราดำเนินการต่อนะครับนะ จากนั้นเนี่ยมันจะมีสองอย่างครับ รหัสที่ ระบบแนะนำให้หรือว่าเราตั้งเองเราตั้งเองครับ เพราะเราจะได้ตั้งสบายใจนะครับนะตรงนี้แล้วก็ดำเนินการต่อครับ เขาจะส่งอีเมลไปที่ อีเมลของเรานะครับ จากนั้นเราก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมจะเปิดอีเมลผมก่อนนะจะได้ไปพร้อมกันนะครับ อ่ะทีนี้ก็ส่งมาแล้วนะครับ นะครับอ่ะก็กดดำเนินการต่ออ่า นะครับ รหัสผ่านเหมือนเดิมครับในการตั้งตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะต้องมีอย่างน้อยหกตัวอักษรเอ๊ะตอนนี้เป็นแปดนะครับตอนนี้เป็นแปดนะครับอย่างน้อยคือต้องมีแปดตัวนะครับ ก็มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อักขระพิเศษเช่นอะไรครับเครื่องหมายตกใจนะครับ at sign นะครับนะฮะพวกนี้ครับนะ พวก and พวกนี้แล้วก็พิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวนะครับ เราก็ตั้งได้เลยนะครับ อ่าผมจะตั้งผมจะ ตั้งเรียบร้อยถ้าตั้งเรียบร้อยมันจะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับตรงหน้าจอนะอ่า ถ้าขาดอย่างหนึ่งตรงนี้มันจะมันจะไม่ครบจะตั้งไม่ได้ครับนะจากนั้นเราก็กดส่งนะครับ อ่าตอนนี้ก็มีการตั้งรหัสของ เอ็ม ที ไฟว์ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อบัญชีของเราในการลง เอ็ม ที ไฟว์ นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมสอนให้ในคลิปถัดไปนะในเรื่องของ การล็อกอินแล้วก็การใช้งานในการเทรดนะครับนะตรงนี้เป็นสมัครก่อนตรงนี้นะนะครับตรงนี้เป็นเลข ไอ ดี ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับต่อไปนะครับต่อไปในเรื่องของ การเติมเงินนะครับการเติมเงินทีเนี้ยเงินของเราเนี่ยนะครับ มันจะ ต้องฝากเข้ามาในกระเป๋าตังค์ก่อนนะครับนะดูยังไงนะครับเข้าไปที่แดชบอร์ดด้านบนขวามือนะอ่าด้านบนขวามือนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา refresh ก่อนนะครับตอนนี้เราต้องโอนตังเข้าไปในแดชบอร์ดก่อนนะครับนะ ยอดคงเหลือครับอ่า นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ยอดคงเหลือของเราในตัวกระเป๋าตังค์เนี่ยครับอยู่ตรงยอดคงเหลือนะครับตอนนี้นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์ของเราก็คือสองห้าเจ็ดหกหนึ่งนะครับตัวนี้กระเป๋าตังค์นะครับ เราก็ต้องกดฝากไปก่อนนะครับกดฝากป้าบนะครับ กดฝากไปนะครับวิธีการฝากเงินก็เข้าไปตรงนี้นะครับนะนะครับไปที่การเงินแล้วก็กดฝากนะครับ ตัวนี้ให้เราเลือกเป็น ไทยบาทนะครับ ที เอช บี นะครับผมนะครับจากนั้นเราก็เลือกเป็น one to pay นะครับผมนะฮะ เราก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะต้องการที่จะจ่ายนะครับเช่นเราจะเอาเข้าไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเราสามารถพิมพ์ที่เป็นตรงนี้เลยครับหนึ่งร้อยตรงนี้นะขวามือนะมันก็คำนวณตังมาให้ว่าทั้งหมดเนี่ย สามพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทถูกไหมครับนะตัวนี้ก็ อ่ามันจะยืนยันอีกทีนะครับว่าจำนวนเงินเท่านี้นะครับชื่อตรงนี้ถูกต้องไหมนะครับเราส่งคำขอไปนะครับอ่า คำขอไป หลังจากคำขอปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารเลยตรงนี้นะนะครับมันเป็น คิว อาร์ code นะครับอ่านะครับนะครับอ่าตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ ครับผมสมมุติว่าเราโอนจ่ายเรียบร้อยนะครับโอนจ่ายเรียบร้อยนะครับนะเราก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราฝากร้อยเราต้องโอนเงินเข้า wallet จาก wallet ไปที่ตัว เอ็ม ที ไฟว์ เรานะครับก็กดคำว่าโอนนะครับตรงนี้นะนะครับนะ เมื่อกี้สมมุติว่าผมโอนเข้ามาอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยเหรียญนะครับหลังจากที่โอนปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ว่าหนึ่งร้อยเหรียญนะครับแล้วเราก็เลือกบัญชีปลายทางว่าเราจะเข้า เอ็ม ที ไฟว์ ตัวไหนที่ผมเซตไว้คือสามหกสองเนาะเราจะเอาเข้าบัญชี เอ็ม ที ไฟว์ สามหกสองนะครับ เราใส่จำนวนเงินได้เลยครับสมมติเราใส่ไปที่ร้อยเหรียญเมื่อกี้เรามีร้อยเหรียญถูกไหมใส่ร้อยเหรียญไปนะครับแล้วกดโอน อ่าพอกดโอนปั๊บเนี่ยบัญชีตรงนี้นะครับตรงสามหกสองเราก็จะมีหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเราก็จะไปล็อกอินใน เอ็ม ที ไฟว์ สามารถที่จะ เทรดได้เลยนะครับผมนะครับเทรดได้เลยนะครับ โอเค ผมจะมาสอนวิธี การถอนให้อีกคลิปนึงแล้วกันนะครับจะได้จะได้แบบว่าเข้าใจง่ายนะครับเพราะว่าตรงนี้เอาแค่สมัครแล้วก็ฝากแล้วก็เทรดได้ก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าในเรื่องของ การใช้ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับแล้วก็การถอนเงินออกจาก บัญชีนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ